ถึงลอยกระทงฮะ
ท่านผู้ชมครับ ช้างต้อง อาบน้ำ3 เวลา
ครับ
โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวทุกที่
ล่าสุดวันนี้นางงาม มาลอยกระทงที่วังช้าง
อ่าครับ แล้วไปลอยกระทงที่ไหนฮะตอนนี้
น่าจะที่
แถวๆเนี้ยฮะโอเค
เขามีงานเขามีงาน
อ้าวครับวันนี้ก็มีนางงามนะครับ มาร่วมลอยกระทงที่วังช้างนะครับก็เป็นภาพ บรรยากาศที่สวยงามมากเลยวันนี้นะเราให้ช้างน้อยมาถ่ายรูปกับ นางงามนะครับ แล้วก็หลังจากนั่งหลังช้างแล้วนะครับนี่คือบรรยากาศวันนี้ครับวันลอยกระทง ที่วังช้างอยุธยาครับ
โอเคนะครับ ครับผม
นี่ก็เป็นบรรยากาศลอยกระทงของช้างครับทุกคน โอ้ย ตะลิงสูงไปหน่อยนึง ช้างเอื้อมไม่ถึงนะ ครับอาจารย์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ทำไมช้างถึงลอยกระทงฮะ
ท่านผู้ชมครับ ช้างต้อง อาบน้ำ3 เวลา
ครับ
โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวทุกที่และก็แหล่งเลี้ยงช้างต้องอยู่ใกล้น้ำ ไม่ว่าจะจังหวัดเชียงใหม่อยุธยากาญจนบุรีหรือทางภาคใต้ และที่สำคัญช้างเนี่ยใช้น้ำเยอะที่สุด และช้างจะต้องออกกำลังกายคือวารีบำบัดจะต้องลงไปว่ายน้ำในน้ำ ในการได้ว่ายน้ำนั้นเนี่ยนะครับ ช้างอาจจะถ่ายปัสสาวะ สิ่งปฏิกูลต่างๆที่ไปจากช้างก็ ไปอยู่ในน้ำ ทางโบราณประเพณีเราถือว่า หนึ่งการลอยกระทงเป็นการขออโหสิกรรม ให้เมื่อน้ำที่เราภาษาพื้นบ้านเขาเรียกว่าเยี่ยวรถตดใส่น้ำหรืออุจจาระต่างๆคนโบราณเนี่ยเขาลงน้ำเพราะอยู่เรือนแพ แต่ปัจจุบันวิถีชีวิตของคนไทยทุกคนสิ่งปฏิกูลหรือสิ่งที่เรา ใช้ในบ้านเนี่ยส่วนหนึ่งก็ลงน้ำเขาเรียกว่าขอขมาพระแม่คงคา นะครับน้ำเป็นปัจจัยในการดำเนินชีวิตน้ำเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตงั้นธาตุสี่นะครับดินน้ำลมไฟงั้นน้ำมีความสำคัญทางด้านโหราศาสตร์ประวัติศาสตร์งั้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาก็เลยมีประเพณีเขาเรียกไล่น้ำคือขอขมาแม่คงคาในเดือน12หลังจากเดือน12แล้วเนี่ยให้น้ำลดลง คือในอยุธยาในน้ำท่วมเพราะช้างที่อยู่ในอยุธยาก็ไม่ได้อยู่ในตัวเมือง เมื่อน้ำลดจะได้เข้าสู่ฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิตคือข้าวปลาอาหาร ปลาก็เจริญเติบโตจะได้ จับปลามาเป็นอาหาร ดังนั้นวัฒนธรรมนี้เป็นวัฒนธรรมของน้ำ บ้านใดเมืองใดที่มีน้ำก็จะมีวัฒนธรรมเกี่ยวกับสายน้ำคือการขออโหสิกรรมการลอยสะเดาะเคราะห์การลอยกรรมการลอยกระทง ในกระทงนี้ก็จะประกอบดอกไม้นานาพันธุ์หลากสีเป็นดอกไม้มงคลอย่าง ดอกดาวเรืองดอกกล้วยไม้ดอกไม้เพื่ออโหสิกรรมในนี้บางคนก็จะใส่เงินไปด้วยมีธูปเทียนก็คือไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ ขอขมาต่อพระแม่คงคา ใน1 ปีเนี่ย เรากระทำอะไรกับแม่คงคาทำสิ่งปฏิกูลทำสิ่งไม่ดีก็ขอให้แม่คงคานั้นได้อโหสิกรรมและก็ให้พร พรอันประเสริฐก็คือความสุข ก็เลยเกิดเป็นประเพณีการลอยกระทงที่ยิ่งใหญ่ของประเทศไทยช้างทำไมถึงลอยกระทงก็อย่างที่ บอกนะครับ ช้างก็นำส่วนหนึ่งไปอาบน้ำ แล้วก็ทำกิจกรรมกับน้ำช้างก็อยากจะขออโหสิกรรมแม่คงคาให้แม่คงคาให้พร เพื่อเกิดความเป็นสิริมงคลตามประเพณีวัฒนธรรม แม้กระทั่งสงกรานต์ช้างก็ยังเล่นน้ำและน้ำก็เป็นหนึ่งในความสำคัญของช้างแหล่งใดที่เลี้ยงช้างจะต้องมีน้ำเพราะช้างกินน้ำเยอะครับ50-100 ลิตรต่อวัน และเมื่อกินเยอะก็ถ่ายเยอะเมื่อถ่ายเยอะน้ำบางส่วนก็ลงไปในแม่น้ำลำคลองแต่จำนวนช้างในประเทศไทยไม่มากนะครับดังนั้นวัฒนธรรมอะไรที่ดีๆผมก็เลยพาน้องช้างลอยกระทงครับเลยเป็นที่มาของช้างลอยกระทงที่อยุธยาครับเป็นตัวแทนชาวช้างทั้งประเทศขออโหสิกรรมต่อแม่คงคาครับก็ขอให้แม่คงคาอำนวยอวยพรมีโชคมีลาภมีนักท่องเที่ยวมาเยอะนะครับ